E F M on T V.
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
มันคงไม่ใช่หรอก
มั่วนิ่มแล้ว
กลับมาลุยกันต่อครับ EFM on ที วี ก่อนไปอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะครับ ฝากไว้หนึ่งเรื่องกับกิจกรรมของ EFM นะฮะ นั่นคือ EFM Award
นั่นเองคุณผู้ชมคะเป็นรางวัลเกียรติยศนะคะที่มอบให้กับเหล่าคนบันเทิงโดยการโหวตของพวกคุณนั่นเองนะคะวันนี้ดารายอดนิยมที่เข้ารอบประจำเดือนมิถุนาห้าอันดับของเราคือคุณโป๊ปธนวัฒน์คุณมิวนิษฐาคุณพุทธพุทธิชัยคุณแพนเค้กเขมนิจแล้วก็พันโทวันชนะสวัสดีหนึ่งในห้านี้ใครกันหนอจะได้รางวัล EFM Award ไปในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับ รวมถึงอีก สาม สาขาที่เหลือด้วยนะครับ เพลงยอดนิยม ละครยอดนิยม และก็ภาพยนตร์ยอดนิยมนั่นเองโหวตได้ สอง ช่องทางนะจ๊ะ อี เอฟ เอ็ม ดอท เอฟ เอ็ม รวมถึงทางแอปพลิเคชัน ดาวน์โหลดได้เลยครับ ทั้ง iOS และ Android กับ EFM Award นั่นเอง ใกล้สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวลุ้นกันครับว่าใครจะได้รางวัลไปบ้างนะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะ ไปดูกันนะคะว่าสามหมวดที่เหลือนั้นมีใครที่เข้ารอบหนึ่งในห้ากันบ้างนะคะคลิกเลย world wide web dot e f m dot f m อย่า
อย่าเอาล่ะมาลุยกันต่อ เมื่อกี้เคาะปากกาเพราะอะไร
อะไรอะไรอะไรเอาหล่นหล่น
เพราะมันเป็นเรื่องเด็ดดวงมากเหลือเกิน
ลองเล่าสิก็เมื่อกี้ที่ฉันจั่วหัวไปใช่ปะ
หญิงลีศรีจุมพลนั่นเองนะครับเจ้าของเพลงฮิต
โอ้ ค่ะ
หนึ่งร้อย ล้านวิวอย่าง ขอใจแลก
ขอใจเธอ แลกเบอร์โทร
มีคำว่าเธอด้วยป่ะ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะ
อืม
เดินสายยาวนานมาตลอดหลายหมื่นชั่วโมงขนาดนี้
โอ้โหชั่วโมงบินสูง
ร่างกายก็ต้องลาเป็นธรรมดามันก็ต้องมีการทำไม
ค่ะ ก็ไม่แปลก
พักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวทะลงทะเลอะไรกันบ้าง
เอ อ ทีนี้พอไปพักผ่อนคุณผู้ชมค่ะก็ไปในที่ที่แบบสุดหรูสุดอลังการเวอร์วังที่สุดในภูเก็ตนะคะนั่นคือรีสอร์ทศรีพันวานั่นเองเรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทระดับ
อืม
high premium เลยทีเดียวนะคะคือแบบหรูหราทุกอย่างสิ่งเขาเล่าว่านะเขาบอกว่าไปพักที่นี่นะคุณคะถึงขั้นต้องถอดรองเท้าแล้วใส่รองเท้าเฉพาะเดินบนพรมของที่นั่นเลย
ครับ คุณ
เพราะมันแพงจริงๆ
รีสอร์ทสร้างบนเขา
อืม
ห้องทุกห้องหันหน้าออกทะเลตั้งอยู่บนหน้าผา
คุณ คุณเคยไปยัง
เคย
เออพีคมา
แล้วคือแล้วพูลวิลล่าเขานี้มีแบบ
เออ
ยิ่งใหญ่
จากุซี่
สระว่ายน้ำใหญ่มากๆอ่ะ
โอ้ยสุดลูกหูลูกตามองไปนี่คือแบบน่านฟ้าเลย
คือดีอ่ะ
โอ้โห
แล้วแพงมากด้วย
ขั้นต่ำเท่าไหร่
ก็สองสามหมื่นนะคืนนึงอ่ะ
สองสามหมื่นคือ rate ขั้นต่ำต่อหนึ่งห้องสอง่สามหมื่นนี่ไม่ได้แปลว่าอยู่หน้า
อะไรประมาณอย่างนั้นใช
front หน้าผานะอยู่ในที่แบบว่าหลบๆเลยใช่ไหมถ้าอยู่หน้า front หน้าผานี่ต้องแพงกว่าสามหมื่นแน่นอน
ไม่พูลวิลล่าอะไรเงี้ยอืม
อ๋อเหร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 อเออนะคะทีนี้เนี่ยพอไปโพสต์ค่ะพอไปพักปุ๊บก็โพสต์รูปผ่านทาง ไอจี
อ่า
มีใส่ชุดว่ายน้ำว่ายน้ำตามภาษาคนแบบไปเที่ยวพักผ่อนนึกออกปะ
อืม เราก็ทำกันมะ
อ้าวเราก็ follow พี่หญิงลีกันไปแล้วก็อ้าวมีติ่งค่ะเขาเรียกว่าติ่งเนาะติ่งมาโพสต์ใน
เออ
ไอ จี ใช้ชื่อว่าคุณใบเตยกับคุณกิฟซี่
ติ่งใครติ่งหญิงลีหรือติ่งใบเตย อ๋อโอเค
ก็มาโพสต์เลยเขาบอกว่าเนี่ยดังแล้วอย่าอย่าลืมตัวนะคะโอ้โหติ่ง
ไม่เข้าใจ
ติ่งหญิงลีขึ้นเลยจ้ะโมโหแทนเลยทำไมต้องมาว่าพี่หญิงลีงุ้นอย่างนี้คะกลายเป็นว่าแอดด่ากันไปด่ากันมาในคอมเมนต์ของของไอจีคุณหญิงลี
หมายความว่าการที่คนคนหนึ่งจะไปนอนศรีพันวา
อืม
โดนว่าว่าลืมตัวได้เลยอะเหรอ
ก็ไม่แน่ไงเขาแค่มันมันมันเน้นย้ำเฉยๆว่าอย่าลืมตัวแล้วกันนะคะถ้าดังแล้วอย่างนี้โอ้โหแฟนคลับเป็นฟืนเป็นไฟนะเออ
โอ้ตายแล้วพอเกิดโดนเมาส์แรงขนาดนี้ นะครับเราต้องไปถามเจ้าตัวหน่อยหนึ่งว่า
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างที่มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้ครับเชิญพี่หญิงลีเจ้า
Feedback นะคะก็เขาก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรเพราะว่ามันมีกระโปรงตัวเล็กๆปิดปิดบิกินี่อยู่ก็เลยก็ไม่โดนว่าอะไรเขาอยากเล่นน้ำเพราะว่าเก็บกดมากแบบทำงานหนักมากแล้วก็พอได้เล่นก็เล่นไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปห่วงว่าห่วงเป้าห่วงก้นอะไรทั้งสิ้นเล่นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันเป็นการพักผ่อนส่วนตัว
ค่ะ
ทำไมไม่แบบว่าเราอยากจะใส่ยังไงเราก็ใส่ไปเลย
ใช่ค่ะ อ๋ออันนั้นมันไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะถ้าส่วนตัวนะคะ <laughs> ค่ะอันนี้คือเราตั้งใจที่จะโพสให้แฟนๆเราได้เห็นแฟนแฟนเพลงแฟนคลับที่ติดตามที่รอดูข่าวคราวเขาก็มาคอมเมนต์ชมหรือว่าให้กำลังใจหรือว่าให้เราพักในประมาณนี้เขาก็ชอบในส่วนที่แฟนคลับที่รักเรา
Feedback ของแฟนคลับของใบเตยอาร์สยามที่มาโพสต์ว่าเราในไอจีนะพี่ได้เห็นบ้างหรือยังครับพี่
สำหรับแฟนคลับของน้องใบเตยที่มาว่าหญิงลี คือ หญิงเข้าใจว่าน้องเขาก็รักศิลปินของเขาแต่ว่าคือเขาก็อาจจะมองเรา มองเราเขาอาจจะไม่ไม่ได้รายละเอียดจากเราเขาก็ว่าเราโดยที่ค่ะใช้คำพูดว่าดังแล้วอย่าลืมตัวโดยที่เราไปเที่ยวตรงนั้น
ครับ
ก็ น้องคนนั้นก็โดนแฟนคลับหญิงลี ด่าว่าถล่มทลายเหมือนกันการที่พี่ไปไปตรงนี้ไม่ใช่พี่ลืมตัวการลืมตัวคือลืมพ่อลืมแม่
ครับ
ลืมสถาบันลืมบ้านเกิดลืมคนที่มีบุญคุณเพราะฉะนั้นแล้วพี่ไม่ได้เป็นคนลืมตัวนะคะ
มีน้อยใจบ้างไหมครับพี่หญิงที่แบบโดนคอมเมนต์แบบนี้
ก็รู้สึกโมโหแต่ว่ารู้สึกว่าเออเขาเขาคงไม่ได้คิดอ่ะก็เลยรู้สึกว่าคือจะเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว โกรธแป๊บเดียวแล้วก็จะหายก็คือยกโทษให้เขาไปหรือว่าอะไรที่มันแบบมันจะไม่มากวนใจเราเรามีงานคิดอีกเยอะมาก
เป็นคุณคุณโมโหไหม
ก็โมโหนิดนึงก็หนูยังไม่ทำอะไรพี่เลยพี่มาว่าหนูทำไมอ่ะ
อืม มันคือสิ่งที่ผมถามครับคุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะการที่เราไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
เออ หนูไปเที่ยวอ่ะพี่
ทำงานมาขนาดนี้เนี่ยไปศรีพันวาครั้งหนึ่ง
นั่นดิ เออ
มันจะเป็นอะไร
ก็นั่นไง
หนึ่งนะเงินถ้าเป็นเงินของคนที่ว่า
ค่ะ อืม
จะไม่พูด
นั่นน่ะสิแล้วคุณหญิงลีนางตอบอย่างน่ารักนะนางบอกว่านางได้มาเนี่ยเป็นแพ็กเกจจากคุณวูดดี้ที่ได้มาอีกทีคือนางไปพักฟรี
อืม อืม ถูกต้อง
ว่าง่ายๆเลย
ถึงแม้นางเสียเงิน
เออ
ก็เงินนาง
เออแต่นางก็ตอบแบบถ่อมถ่อมเนื้อถ่อมตนนะนางก็ไม่ได้แบบกล่าวว่าอุ๊ยทำไมล่ะนั่นนู่นนี่แต่แบบนางโอเคนะ ฉันอินอ่ะ
ถ้านางซื้อแบรนด์เนมถ่ายรูปแบรนด์เนมถือกระเป๋าไปนู่นไปนี่แบบฟุ่มเฟือยมากๆอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ
อาจจะรู้สึกขัดแย้งกับประวัติเบื้องหลังของนางนิดหน่อยอะแต่อันนี้ก็นานๆก็เที่ยวทีนึงอะไรก็ทีนึงอย่างนี้ไงถ้าทำตัวเหมือนดาด้าเอะอะโพสกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะไรอย่างงั้น เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเพื่อน
เอาเหรอ
เลยไม่ต้องพาดพิงเพื่อนท้องอยู่ด้วย
เอาเหรอ อุยตาย
เดี๋ยวดูรายการอยู่จะไม่สบายใจคิดว่าเราไม่รักเขา
ไม่เตือนนี่ลืมแล้วนะ
นั่นน่ะส
ว่าเพื่อน
ิจริงๆคุณ
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะครับอ่ะก็นั่นแหละก็
เออนะฮะ
บางทีเนี่ย ติ่งเรื่องติ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีกระแสมามากมายอย่างกรณีแกงส้มกับพี่นิวพี่จิ๋วอันนั้นก็ทีห่นึ่งละนะครับยังไงก็สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กครับเป็นสื่อที่มันทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นอยากพูดอะไรใครก็พูดได้ง่ายขึ้นแต่อย่าใช้ประโยชน์ตรงนี้ในทางที่มันไม่ดีในการที่จะด่าคนอื่น
เออเออเออ อ่าใช เออ อืม เออ คือบางทีรู้เท่าไม่ถึงการก็มีนะถ้ามองในเคสถึงแบบว่าไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแล้วคือไปโพสต์เฉยๆให้กำลังใจแล้วนี่มันกลายเป็นแบบ
ใช่
มันพลิกได้ไงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ
อย่าเป็นเหยื่อของเทคโนโลยี
ล่าสุด คุณอ๋องเห็นติ่งของเกาหลีไหมคะ
ทำไมครับ
แทยอนที่คบกับแฮฮยุนซอกอะไรสักอย่างนึงอะ
แล้วก็มาไม่พอใจถึงการกระทำของโอ๊ย
ที่กรีด แขนนะคุณพีคมาก
โหดเกินไป
พีคมากจริงวงเอ็กโซอะไรสักอย่างอะ
เราก็เรื่อง เราก็เรื่องบิสกิตอะไรที่มีการแบบตกพื้นแตกอะไรอะไรก็โอ้หนัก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 
โอ้ โอ้หนัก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 มากหนักมากการจะเป็นติ่งใครนี่ไม่ได้เป็นง่ายๆนะคุณควรจะมีวิจารณญาณในการเป็นติ่งสักนิดนึง
ใช่ นะครับ
อย่ารักเกินอย่าหลงเกินจนลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง
รักแบบมีสติกันนะจ๊ะทุกคนนะครับเอาล่ะวันนี้ครบถ้วนเผ็ดร้อนทุกประเด็นเลยนะครับขอบคุณที่การติดตามด้วยหนึ่งชั่วโมงแต่แบบนี้ติดตามได้ใหม่พรุ่งนี้นะครับ
เออ ค่ะ
EFM on ที วี ทาง Green Channel แห่งนี้จ้า
วันนี้มาเวโหลดแล้ว
เวลาหมดจ้ะ
หมดเวลาแกผิดเอาใหม่ได้ปะ
ฮะ
วันนี้มาเวโหลด
หมดเวลาครับ
ขอบคุณออกมาก ไปดีกว่าคุณขาเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ EFM on ที วี สองทุ่มถึงสามทุ่มทาง Green Channel สวัสดีค่ะ